แฟนผมเนี่ยก่อนประจำเดือนมาคือมีอาการผิดปกติ อาการที่ว่าก็คือมีไข้ปวดตามเนื้อตามตัวประมาณวันถึง2วันก่อนประจำเดือนจะมาจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วที่สำคัญก็คือจะมีสิวขึ้นที่หน้าด้วยผมต้องทำยังไงจะต้องพาไปตรวจที่ไหนไหมครับคุณหมอ
การที่สิวขึ้นหน้านั้นก็แสดงว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงลดลงแต่หลายคนไม่เครียดน้องต่างไอ้สิวขึ้นหน้าเนี่ยชวลีเคยเจอคนไข้ก็มีสิวก่อนเป็นประจำเดือนเขาบอกไม่เครียดหมอพอเป็นประจำเดือนก็หาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนประจำเดือนจะมานั้นนะคะจะมีการตกของฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนโดยเฉพาะการตกของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั้นนะคะก็จะทำให้เกิดอาการ108 พันประการทีเดียวเรียกว่า
อืม
PMS หรือว่า
ค่ะ
Premenstrual Symptom นะคะ อาการ108 พันประการนั้นไม่รวมอาการมีไข้
อ่า
ดังนั้นถ้าเราวัดแล้วมีไข้นะคะอันนี้ไม่ปกติค่ะอันนี้ไม่ปกติค่ะ
ค่ะ
อาการ premenstrual symptom นี่ก็คือเช่นปวดเอาตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยปวดหัวมึนหัวเวียนหัวนอนไม่ได้หรือนอนหลับมากเกินไปกินจุหรือไม่กินท้องอืดท้องเฟ้อนะใช่ไหมก็ว่าไปเรื่อยเลยตัวบวมปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวอันนี้คืออาการของ
อืม ค่ะ
premenstrual syndrome และมีอาการทางจิตใจด้วย
อืม
นะคะใจเต้นใจสั่นนะเครียดอารมณ์ไม่จอยทะเลาะหาเรื่องทะเลาะกับคนไปทั่วคุมอารมณ์ไม่อยู่โอ้โหสารพัดเลยนะคะ
ค่ะ อืมวีนเป็น
ทีนี้ PMS เนี่ย
ช่วงขี้วีนค่ะ
เชื่อว่าเป็นการลดลงของฮอร์โมนแต่ถ้ามีไข้วัดไข้เลยค่ะว่ามีไข้จริงไหมถ้ามีไข้จริงนะคะเกิน
อืม
37.5 องศา และเป็นอาการก่อนเป็นประจำเดือนมาอันนี้ต้องไปตรวจพบแพทย์ค่ะ
อืม
เพราะ PMS ไม่รวมถึงอาการมีไข้นะคะ
ค่ะ
อาการที่มีไข้ก่อนประจำเดือนมามีอาการหนึ่งคืออักเสบของมดลูกชมลีก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้หลายครั้งแล้วก็มาปรึกษาโดยคิดว่าเป็น
อืม
PMS ซึ่ง PMS เนี่ยรักษาโดยการปรับฮอร์โมนได้รักษาโดยการปรับชีวิตได้โดยเฉพาะคนเครียดทั้งหลายนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีไข้มาตรวจเลยค่ะว่ามีการอักเสบติดเชื้ออะไรไหมนะคะหรือบางคนเนี่ยก่อนเมนมามีอาการปัสสาวะอักเสบ
อืม
เพราะมดลูกโตขึ้นก่อนประจำเดือนจะมาแล้วกดกระเพาะปัสสาวะก็มีอาการมีไข้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าถ้ามีไข้ก่อนมีประจำเดือนมาหรือมีช่วงไหนก็ตามนะคะ
อืม
ไม่ปกติค่ะพบแพทย์ค่ะ
รักคืออะไร